นะคะจากเป็นแดงก็ตั้งใช่ไหมพอตั้งครูกองอุทานฮะ พอเห็นหูตัวเองตั้งนะฮะอุ๊ยตายแล้วมือใส่มงกุฎเลยอ่ะ ความเป็นลูกผู้หญิงมากกว่าดิฉันอีกค่ะดิฉันไม่เคยอุทานอะไรหวานๆแบบนี้
ไม่จริง
จิกอย่าโกหกนะ
โอเคจริงก็ได้
เราจะไม่พูดเรื่องโกหกเราจะนำความจริงมาเล่านี่คือคอนเสิร์ตแห่งความจริงค่ะ
จำไว้นะคำนี้ต้องจำว่าคอนเสิร์ตแห่งความจริง
ดิฉันไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พี่โอพี่ปุ้มพูดความจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบนะครูปุ้มพูดความจริงเยอะไหม เธอว่าเยอะไหม
ฉันกลัวเดี๋ยวกลัวไม่ใช่เข้าไปข้างหลังเดี๋ยวโดนตบ
เราสู้ไม่ได้นะตัวเราเล็กเนาะ
ตัวเราเล็กมาก
นี่อีกอย่างกองพี่จะเป็นไข้นะคะพี่มา standby รอเขาหลังจากเขาจบเพลง That's what friends are for
สปอ
for แล้วก็คุยกันยาวมากเราก็เห็นว่าคุยแล้วมีความสุขปล่อยให้คุยแต่ก็ต้องสงสารผู้มีอายุผู้มีเอ่อวัยวัยวุโสอะไรวะ
วัยวุโสโอ้เยอะมาก
ผู้อาวุ
วัยวุ
ท่านเคยได้ยินไหมคะวัยวุโส อาวุโส นี่เห็นอย่างนี้เนี่ยหกสิบกว่าแล้วนะ
โหอะไรหกสิบคะ
น้ำหนัก
อ่ะ
เอ้า นี่ที่นักดนตรีนี่ก็ผัวผัวมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผัวฉัน
จริงเหรอ
อาจจะไม่ใช่ผัวเธอเวลาหมดแล้ว
เวลาหมดแล้ว
ไปเถอะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวทีทีขอขอบคุณพี่มัมตรงนี้ด้วยนะครับที่เมื่อกี้เนี่ยพี่มัมครับ ไปแล้วครับไปก่อนนะ
คุณต้องการ
บ้าจริง
Do you want me? Here we go.